มาเด้อมาดูนี่สตรอเบอรี่ สีแดงสวยมากเลยสตรอเบอรี่ พ่อบ้านซื้อมาแล้วก็จะต้องมาให้แช่ช่องฟิตไว้เพราะว่า จะกินไม่ทันเพราะเราเป็นคนกินไม่ได้มันแพ้ ตัวเองแพ้ผลไม้สตรอเบอรี่นี่ก็กินไม่ได้กินแล้วก็จะคันแต่ก็เป็นบางยี่ห้อหรือบาง บางร้านที่จะกินได้อันนี้ก็ไม่กล้าเสี่ยงถ้ากินเข้าไปแล้วมันก็จะคันคอ เขาก็เลยให้มาทำความสะอาด เอาอันนี้จุกออกแล้วก็จะล้างแล้วก็เข้าช่องฟิตเอาไว้ เสียดายเนาะมีผักดีๆมีผลไม้ดีๆ ก็กินไม่ได้เหมือนเขา เออแปลกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเอาจุกเขาออก จุกเขาออกแล้วเราก็ล้างสะอาด นี่เห็นเขาบอกว่า ประมาณหนึ่งร้อยโคนสี่กล่อง อันนี้หนึ่งกล่องอันนี้ เด็ดจุกเสร็จแล้วเหลือสามกล่อง วันหยุดพักผ่อนงานก็มีมาเรื่อยๆงาน ข้างนอกก็งานเยอะในบ้านก็งานเยอะ ก็ พักผ่อนบ้าง รีแลกซ์บ้าง ทำงานบ้าง วันนี้นัดเพื่อนว่าจะออกไปหาก็ยังไม่ได้ออกไปมัวแต่ติดอยู่ใน YouTube มัวแต่เช็ค เช็คไปเช็คมาเออคนที่เรากดติดตามให้มันหลุดขอโทษเด้อใครที่หลุดไปน่ะไม่มีเจตนาหรอกค่ะ โอเคนะคะ ก็เนี่ยมาอัปเดตสตรอเบอรี่ ภาษาสวีเดนเรียก jordgubbe สตรอเบอรี่สวีเดนมีสตรอเบอรี่เยอะแยะที่คนเขามารับจ้างเก็บกันอยู่ทางเหนือสตรอเบอรี่ ที่บ้านปลูกแล้วก็กวาง จัดการเรียบ โอ้ยเสียดายกวาง ขนาดอยู่ในเมืองยังมีกวางเลย โอเคนะคะอันนี้คือสตรอเบอรี่ค่ะ จะมาเด็ด ให้สะอาดแล้วก็จะไปแช่ช่องฟิตไว้แล้วก็จะมาทำแอร์สมูทตี้ หรือทำขนมได้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาโชว์แค่สตรอเบอรี่และ jordgubbe ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะกดติดตามขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะขอบคุณค่ะ